You're listening to เป็นเด็กนอกแบบครูพี่โบ podcast four Tips ฝึกภาษาให้ปังในปีกระต่าย twenty twenty-three Hi guys สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เป็นเด็กนอกแบบครูพี่โบ podcast นะคะ And uh, Happy New Year to you all. <laughs> I must say that this is my very first podcast recording and I'm super nervous but excited at the same time, so hopefully it will turn out good. Um, อี พี แรกของเราในวันนี้นะคะครูนะคะไม่ได้อยากจะมาแชร์เทคนิคการเรียนภาษาต่างประเทศให้ได้ดีในฐานะที่เป็นคุณครู หรือว่าติวเตอร์สอนภาษามาหลายปีนะคะ แต่ว่าอยากจะมาแชร์ให้คุณผู้ฟังได้ทราบในฐานะนักเรียนหรือว่าผู้เรียนภาษาต่างประเทศท่านหนึ่งเหมือนเหมือนกับคุณผู้ฟังเลยค่ะวันนี้นะคะคุณครูได้รวบรวม สี่ Tips หรือว่าเทคนิคในการเรียนภาษาต่างประเทศให้ได้ดีที่คุณครูส่วนตัวเนี่ยได้ใช้มาตั้งแต่คิดว่าตั้งแต่เด็กจนโตจนแก่แล้วเนี่ยค่ะก็ยังได้ผลอยู่ไม่ว่าคุณกำลังจะเรียนภาษาอังกฤษ ภาษาจีนกลาง ภาษาญี่ปุ่น เกาหลี หรือว่าภาษาต่างประเทศอะไรก็ตามแต่นะคะสี่เทคนิคนี้นะคะสามารถนำไปใช้แล้วก็ทำให้เราเรียนภาษานั้นๆได้ดีค่ะเทคนิคแรกนะคะ ขอดูโพยแป๊บหนึ่ง <laughs> จดไว้นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เราจะต้อง setting up your learning goals ก็คือเราจะต้องตั้งเป้าหมายในการเรียนของเราก่อน อันนี้คิดว่าสามารถใช้ได้ในทุกๆทุกการเรียน ไม่ว่าคุณจะเรียนวิชาอะไร หรือว่าจะทำงานอะไรก็ตามแต่การที่เรา set up หรือว่ามีเป้าหมายมีเส้นชัยว่าเราจะไปถึงตรงไหนเนี่ย มันจะทำให้เรารู้เหมือนเราจะรู้ว่าเส้นทางระหว่างนั้นเราจะต้องทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณจะต้องทำอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นหากหากน้องๆ มหก มปลาย มห้า มหก กำลังที่จะจบการศึกษาจาก High School หรือว่าระดับมัธยมศึกษาใช่ไหมคะ เรากำลังจะไปสอบเข้ามหาวิทยาลัย ต้องการจะไปเรียนต่างประเทศ หรือว่าจะเรียนเป็น inter program ในมหาวิทยาลัยในไทยแบบนี้ค่ะ หลายๆ ครั้งเราก็จะต้องมีผลสอบตัวหนึ่ง ซึ่งเรียกว่า ไอ เอลส์ แบบนี้ค่ะ ไปยื่นให้กับมหาวิทยาลัย พร้อมกับผลสอบของวิชาอื่นๆ เป็นต้น ถ้าเรามีเป้าหมายแล้วว่าโอเคภายในกี่เดือน เราจะต้องได้ ไอ เอลส์ ในคะแนนเท่าไหร่ แบบนี้เป็นต้นค่ะ เราก็จะรู้แล้วว่าฉันจะต้องทำอะไรบ้าง ระหว่างทางฉันจะต้องเรียนเรื่องไหนบ้าง ฉันต้องฝึกเรื่องไหนบ้าง เพื่อให้เราได้สิ่งที่เราต้องการหรือเป็นเป้าหมายไว้นะคะ หรือว่าหลายๆคนอาจจะกำลังทำงานอยู่ ต้องการที่จะอัพเงินเดือน หรือว่าอยากที่จะ be more professional ในงาน อยากที่จะพูดภาษาอังกฤษให้ได้ดี ภายในระยะเวลาที่กำหนดแบบนี้ค่ะ เราก็จะเป็นการดีว่าเราจะต้องฝึกยังไงถึงจะไปถึงตรงนั้น อันนี้ก็เป็นเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ครูมักจะถามนักเรียนผู้ผู้เรียนโดยเฉพาะนักเรียนที่เรียนตัวต่อตัวก่อนเสมอว่าคุณมีเป้าหมายในการเรียนอย่างไรบ้างนะคะ ต่อมานะคะ อันดับที่สองนะคะก็คือคุณครูคิดว่าหลายๆคนอยากที่จะมีมัน อยากจะได้ skill ตัวนี้ แต่เราไม่รู้ว่าเทคนิคอะไรที่เราจะทำจะทำให้เราได้มันมาอ่ะอันนี้เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่คุณครูคิดว่ามีประโยชน์แล้วก็ไม่ว่าเราจะเรียนภาษาอะไร ถ้าเราทำมัน เราจะได้ accent ที่ดีอ่ะในเรื่องของ accent นะคะ เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เลี่ยงไม่ได้ว่าหลายๆ คนอยากที่จะมีมัน จริงๆ แล้ว accent เนี่ยไม่ได้สำคัญเท่ากับ pronunciation ต้องแยกกันก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เราจะมาทำ อี พี แยกละกันเกี่ยวกับเรื่องของ accent การออกเสียงเนาะ accent เนี่ยจะเป็นเหมือนโทนเสียง หรือว่า syllable หรือพยางค์หรือว่าเสียงบางตัวในในชาตินั้นๆ ที่เขาจะไม่ออกเสียง หรือว่าเขาออกเสียงต่างออกอจากอีกชาติหนึ่งอีกประเทศหนึ่งเป็นต้นอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นถ้าคุณคุณอยากที่จะมี Thai accent American accent British accent Australian accent it doesn't matter <laughs> มันไม่สำคัญเท่ากับ pronunciation pronunciation คือการออกเสียงที่ถูกต้อง เพราะว่ามันจะทำให้เราสื่อสารได้เข้าใจกับชาวต่างชาตินะคะ เพราะฉะนั้นเทคนิคอะไรล่ะที่เราจะมีมีสิ่งเหล่านี้ pronunciation หรือว่า accent นั่นก็คือ imitation imitation คืออะไร imitation ก็คือการที่เรา copy ค่ะ copy ก็คือการลอกเลียนแบบอ่าคุณครูคิดว่า skill อันนี้สำคัญมากๆสำหรับคนที่อยากที่จะเรียนภาษาไม่ว่าภาษาใดก็ตามให้ได้ดีนะคะ คุณจะต้อง copy เจ้าของภาษาค่ะ อย่างเช่น คุณชอบอคุณกำลังเรียนภาษาจีนกลางก็ได้ค่ะ คุณคุณอยากที่จะ copy วิธีพูดของคนจีน หรือว่าคนไต้หวันถ้าคุณชอบ accent ของเขา แบบนี้ค่ะ ให้พยายาม copy สิ่งที่เขาทำ เวลาเขาพูด โทนเสียงที่เขาทำ แบบนี้เป็นต้น แล้วคุณจะมี accent ที่ดี หรือว่าบางคนอย่างส่วนตัวคุณครูนะคะ คุณครูชอบ uh, British accent มันมันน่ารักดี มันแบบดู posh มาก uh, เวลาที่เราดูอย่างซีรีส์บางเรื่อง อย่างเช่น The Crown I'm a big fan of The Crown yeah on Netflix and uh, I, I, I don't think I have a British accent I think I have a mixed accent you know between American British or Thai <laughs> um, it doesn't matter มันขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบอะไรแล้วคุณอยากจะเลียนแบบอะไร เอ่อ accent เนี่ยมันจะมาเอง ในตอนที่คุณทำมันบ่อยๆ คุณคุ้นเคยกับ environment นั้น หรือว่าสิ่งแวดล้อมสภาพรอบตัวของเรา เราใช้มันบ่อยๆ มันก็มันก็จะออกมาเหมือนธรรมชาติของเราเอง แบบนี้ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องฝืนมันเนาะ อันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่สำคัญมากในการเรียนภาษา คุณมีสำเนียงไทยก็ได้ ตราบใดที่คุณยังสามารถสื่อสารและใช้ในการทำงานได้อย่างคล่องแคล่วเนาะแต่ว่านี่คือเทคนิคที่จะช่วยให้คุณมี accent ที่ดี หรือว่า accent ได้เหมือนกับใกล้เคียงกับเจ้าของภาษาที่สุดคือการ imitation หรือว่า copy เข้ามานะคะ ต่อไปนะคะ อันที่สามนะคะ เป็นเรื่องของ discipline discipline ก็คือความมีวินัย แน่นอนเราจะต้องมีความเขาเรียกว่า consistency <laughs> consistency ก็คือความต่อเนื่องอ่าอันนี้ก็น่าจะใช้กับหลาย ๆ อย่างได้ในชีวิตนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การลดน้ำหนัก <laughs> ควบคุมอาหาร หรือว่าการที่เราจะพัฒนาตัวเองในด้านใดด้านหนึ่ง คิดว่าไม่ต่างกันกับการเรียนภาษาเลย หลาย ๆ คนมีความมุ่งมั่นมากในแบบมีไฟมาก ๆ เท่าที่คุณครูเคยสอนมานะคะ นักเรียนช่วงแรก ๆ มักจะมีไฟกันทั้งนั้น ซึ่งมันเป็นปกติและก็ธรรมชาติมาก ๆ ของมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ได้มีความผิดแต่แต่อย่างใดนะคะ คุณครูเองก็เป็นคนหนึ่งที่เฮ้ยตอนแรกเราจะมีไฟมากๆ แต่การทำอะไรได้อย่างต่อเนื่องเนี่ย มันยากสำหรับมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้น consistency เนี่ยสำคัญมาก เราจะต้องมีวินัยกับตัวเราเอง ไม่มีใครสามารถมาบังคับให้คุณเรียนหรือว่าให้คุณทำอะไรได้ทีนี้มีอีกเทคนิคหนึ่งก็คือข้อที่สี่ข้อสุดท้ายเนี่ยที่จะช่วยให้เทคนิคข้อที่สามเนี่ยก็คือความต่อเนื่องของเราเนี่ยมันไปได้อย่างราบรื่นขึ้นนะคะ นั่นก็คือให้หา inspiration ข้อที่สี่นะคะหา inspiration หรือว่า any motivations anything you like อะไรก็ตามที่มันจะช่วย drive discipline หรือว่า consistency ของเราให้ยังคงอยู่ สำหรับส่วนตัวคุณครูในเรื่องของการเรียนภาษานะคะคุณครูมักจะชอบดูหนังดูซีรีส์ อย่างช่วงหลังๆที่พอโตขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีความชอบหลากหลายหรือว่ามี hobbies ผุดงอกขึ้นมาใหม่ๆนะคะ อย่างเช่นครูชอบดูรายการแต่งบ้านหรือว่าแบบพวก flipping houses อะไรแบบนี้ค่ะ เราก็จะอินกับในใน area นี้ในเรื่องของโหมดแต่งบ้านถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เรียนจบ ด้านการออกแบบอะไรมานะคะ แต่ว่าการที่เราได้ภาษาอย่างภาษาอังกฤษเป็นต้นเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้รู้ลึกซึ้งหรือว่าได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นในเรื่องนั้นๆที่เราสนใจแบบนี้ค่ะ หรือว่าบางคนอาจจะชอบในเรื่องของอาหาร หรือว่าเรื่องของท่องเที่ยวเป็นต้น ถ้าเราดู รายการท่องเที่ยวหรือว่าเราชอบไอดอลคนนี้ แล้วเขาพูดภาษานั้นอย่างเช่นล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ปีที่แล้วนะคะคุณครูก็ได้มีโอกาสเริ่มเรียนภาษาเกาหลี เพราะว่าบังเอิญว่ากลายเป็นบลิงค์เหมือนกับ นักเรียนแล้วก็คุณผู้ฟังหลายๆคนอีกใช่ไหมคะก็ชอบ Blackpink อย่างเงี้ยค่ะก็ ดูแล้วเขาก็น่ารักดีแล้วแล้วเราก็เลยอยากที่จะรู้ว่าเอ้ยเขาคุยอะไรกันเราก็เลยนั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของการเออไปลงคอร์สเรียนภาษาเกาหลีออนไลน์เนาะ หรือว่าเวลาหลายๆครั้งที่ครูสนใจในเรื่องของเอ่อ psychology แบบนี้ค่ะหลังๆก็จะฟัง YouTube แล้วทีนี้ใน YouTube เนี่ยมันก็จะมีหลายสำเนียงหรือว่าแม้กระทั่งเอ่อคนหลากหลายเชื้อชาติมาแชร์ในเรื่องนี้แบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นให้มองภาษาเป็นเหมือนว่าเหมือนเป็น channel อย่างหนึ่งในการที่เราจะได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราสนใจ แบบนี้เป็นต้นเนาะหากเรามีมีสิ่งที่เราชอบเนี่ยแล้วเราเอาภาษามา มาทำให้เราฝึกบ่อยๆแบบนี้ค่ะนั่นแหละ เอ่อ discipline ของเราก็จะเริ่มมา <laughs> หากเราอยากได้วินัยในการเรียนบ่อยๆโดยที่เราไม่รู้สึกว่ามันมันฝืนจนเกินไปหรือว่ามันน่าเบื่อเนี่ยก็ให้ลองหาสิ่งที่เราชอบแล้วก็พยายามทำมันอย่างมีความสุขนะคะการเรียนเนี่ย โดยเฉพาะการเรียนภาษาเนี่ยครูคิดว่ามันเป็นเหมือนเป็นเครื่องมืออันหนึ่งอะที่เราจะไปเรียนหรือว่าได้ทำความรู้จักสิ่งใหม่ๆบนโลกใบนี้อย่างเช่น การที่เราได้ภาษาจีนภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เราได้คุยกับ เอ่อเพื่อนต่างชาติได้รู้เรื่องขึ้นได้ได้มันกว่าเดิม แล้วก็เราก็ได้รู้ว่าเอ้ย culture ของเขาเป็นยังไงนิสัยของเขาเป็นยังไงแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนกันตรงนี้มันจะสนุกมากๆเลยค่ะ และนั่นนะคะก็คือสี่เทคนิคที่ครูมาแชร์ในวันนี้นะคะขอทวนอีกรอบนึงเนาะลืมกันหรือเปล่า ข้อแรกนะคะก็คือการ set up หรือว่าตั้งเป้าหมายในการเรียนภาษาของเราก่อนนะคะว่าเราต้องการ ไปถึงเป้าหมายตรงไหน เอาเป็นแบบระยะสั้นก็ได้เนาะ แล้วก็อันที่สองนะคะคือเทคนิคในการ imitation หรือว่า copy ลอกเลียนแบบเจ้าของภาษาให้ได้มากที่สุดนะคะ คุณครูว่าเทคนิคนี้จะทำให้ ทุกๆคนนะคะมี accent ที่ใกล้เคียงกับเจ้าของภาษานะคะ แล้วก็เทคนิคที่สามนะคะคือการมีวินัยการทำอะไรอย่างต่อเนื่องนะคะ หากเราฝึกวันนี้แล้วเราหยุดไปอีกหลายเดือน มันก็จะไม่มีความพัฒนาเกิดขึ้น เราก็จะท้อถอยได้ง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามมีวินัยกับตัวเองในการฝึกฝนอยู่สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็อันที่สามอ่ะอันที่สี่โทษทีค่ะ อันที่สี่อันสุดท้ายนะคะ คือหา inspiration นะคะ หาแรงบันดาลใจในการเรียนภาษาของเรา หาสิ่งที่เราชอบ แล้วทำมันอย่างมีความสุขนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่คลิกเข้ามาฟังหรือไม่ว่าจะบังเอิญหรือว่าตั้งใจนะคะ ก็ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด subscribe หรือว่าแชร์ไปให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่คิดว่าสนใจทางเรื่องการพัฒนาทักษะด้านภาษา หรือว่าจะไปเรียนต่อต่างประเทศ ให้รับฟังรับชมกันด้วยนะคะ แล้วก็ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สัญญาว่าจะ มาแชร์เรื่อยๆ ค่ะ Uh, bye for now. See you guys next time. Have a good day.